สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาฟังนิทานอีสปก่อนนอนเรื่อง แม่ปูกับลูกปู เมื่อน้ำทะเลลดลง แม่ปูก็นำขบวนลูกปูออกหากินตามชายหาด แม่ปูเห็นลูกๆเดินเฉไปมา วุ่นวายไม่เป็นระเบียบก็พูดขึ้นว่า ลูกจ๋าทำไมเดินโยเยไปมาอย่างนั้นล่ะ เดินให้ตรงทางสิ จะได้หากินเร็วๆ เดี๋ยวน้ำทะเลก็ขึ้น ก็หนีไม่ทันหรอก ลูกปูจึงพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นแม่ช่วยเดินตรงๆเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูหน่อยสิจ๊ะ เมื่อแม่ปูเดินให้ลูกปูดู แม่ปูเองก็เดินเฉไม่ตรงทาง โยเยไปมาตามธรรมชาติของปู แต่แม่ปูกลับไม่รู้สึกตัวเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงทำตนให้เป็นตัวอย่างก่อนจะสอนให้ผู้อื่นทำตาม ราตรีสวัสดิ์นะคะเด็กๆ กุณไนค่ะ